สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดานะครับ
ค่ะณดานะคะจากโรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูค่ะ
วันนี้ตำแหน่งงานที่กำลังมองหาเป็นตำแหน่งงานด้านไหนฮะ
เป็นครูสอนภาษาไทยค่ะของโรงเรียนนานาชาตินะคะทีนี้จะพิเศษนิดนึงก็คือต้องการครูซึ่งสามารถจะสอนหลักสูตร
ครับ
IB ได้อะค่ะ
หลักสูตร IB แต่เป็นวิชาภาษาไทยถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่
โอเค งั้นชื่อตำแหน่งเป็น
ครับ
Thai Teacher ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เป็น Thai Teacher ก่อนละกันนะครับถ้าเป็น Thai Teacher เนี่ยมีแนะนำอยู่แล้วนะครับ จริงๆ มีทั้ง Thai Teacher ทั้ง Thai Language เป็น Thai Language ดีกว่านะครับ ชัดเจนกว่า
ค่ะเป็น Thai Language ค่ะ Thai Language Teacher ค่ะ
Thai Language นะครับ
ครับ
โอเค ก็ synonym จับให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ชื่อตำแหน่งภาษาไทยภาษาอังกฤษระบบจับให้นะครับ ครูสอนภาษาไทย
ครับ
นะโอเค Thai Language Instructor นะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นในแง่ของครูเนี่ย
ครับ
ผมแนะนำว่าเราอาจจะใส่ teacher หรือครูเฉยๆไปด้วย แต่ว่าเราจะไปใส่วิชาภาษาไทยใน
ด้วยครับ ครับ
keyword ดีไหมครับ คุณนันดา
ลองดูค่ะ
กว้าง
ลองดูครับ เพราะว่าเผื่อบางท่านเขาใส่ชื่อตำแหน่งเขาเป็น teacher แหละ แต่ว่าเขาไประบุวิชาที่เขาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ครูอัตราจ้าง ครูสอนภาษา เลือกไปเผื่อดีไหมครับ ครูอัตราจ้างครูสอนภาษานะ
คือไม่เข้าใจความหมายของคำว่าครูสอนภาษามันจะไป specific ตรงไหนอะคะ
ครูสอนภาษาอาจจะเป็นชื่อตำแหน่งเฉยๆครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวเราจะไปหาเฉพาะคนที่สอนภาษาไทย
ครับ ครับ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ทีนี้เนี่ย keyword เป็นหลักสูตร
keyword ครับ
IB นะครับ
ค่ะใช่ค่ะอาจจะใส่ไปว่าเป็น
นั้น
IBDP IB Diploma
อืม
กัน
IBDP นะครับโอเค
ใช่
แล้วก็ลองใส่เป็นคอมมาเป็น IB เฉยๆด้วย
IB เฉยๆด้วยค่ะ
ครับผม
ใช่
แล้วก็อาจจะใส่เป็น year 12 year 13ด้วยก็ได้ค่ะ
Year 12เหรอฮะ
ค่ะ year 12ถึง year 13
ครับ
อันนี้สอบถามคุณณดาเพิ่มเติม Year 12 ถึง Year 13 นี่อันนี้หมายความว่าประมาณไหนนะครับ
เลเวลไหมฮะ
ประมาณมัธยม5มัธยม6 อะค่ะในระบบนานาชาติค่ะทีนี้ IB เนี่ยจะเป็นหลักสูตรซึ่งสามารถที่จะไปเข้าทุกหลักสูตรได้ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรอังกฤษหลักสูตรออสเตรเลียอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค อ๋อนะครับ
ครับ
โอเค แล้วก็ถ้าเอาเน้นๆเนี่ย แนะนำจริงๆใส่ชื่อเต็มไปด้วย IB น่าจะย่อมาจาก International Baccalaureate ถูกไหมฮะ
ครับ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้มันยาวเฉยๆระบบเลยขึ้นเตือนไม่เป็นไรนะครับ
เนี่ย
ครับ
ประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปใส่เฉพาะครูสอนภาษาไทย
ใช่ฮะ
work กว่า เพราะว่า keyword เราต้องการตัวหลักสูตรนะครับ เดี๋ยวลองดู keyword นิดนึง คนแรกเป็นครูสอนภาษาไทยนะครับ
ให้ชาวต่างชาติ
ดูหลักสูตรนิดนึง keyword จะยังไปเจอภาษาไทยอยู่เดี๋ยวลองดูคนที่2นิดนึงครับ Teacher Assistant โอเค ไม่น่า
ครับ
งั้นเดี๋ยวแก้ keyword ก่อนเลย เดี๋ยวทีมงานแก้เป็นเอาภาษาไทยออกนะครับ
ครับ
โอเค แล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปแก้ชื่อตำแหน่งด้วย
ซึ่งตัว keyword ของเราที่เราใส่ไว้นะครับ ก็จะไปจับจากตัวไฟล์ที่เขาแนบเข้ามาด้วยนะที่ candidate แต่ละคนแนบเข้ามา
ชื่อตำแหน่งเดี๋ยวอาจจะเอา teacher เฉยๆออกนะครับ เพราะว่าเราต้องการคนที่สอนภาษาไทยเป็น Thai teacher แล้วก็เอาครูสอนภาษาออกด้วยครับ แล้วก็อาจจะต้องใส่ครูสอนภาษาไทย แล้วก็อาจจะใส่ภาษาไทยเฉยๆ แล้วก็ comma Thai language ไปด้วยก็ได้ครับโอเค
เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะฟิลเตอร์ทั้งหลายคำ keyword ทั้งหลายคำตำแหน่งอะไรทั้งหลายก็สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้หมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วลองดูผลลัพธ์ดูครับ
ครับ
โอเค ครูสอนภาษาไทย
ไม่เยอะมากเพราะว่าบางท่านอาจจะได้ใส่ข้อมูลพวกไอ
IB
ใช่ฮะ
นะครับ IB นะ แล้วก็สไลด์ลงมานะครับ อันนี้จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งต้องถามคุณณดาว่า แล้วถ้าเขาไม่ได้ระบุ IB มาแต่เราดูจากชื่อโรงเรียน แล้วเราดูโรงเรียนที่ใช้หลักสูตรเดียวกัน อันนั้นได้ไหมครับ ถ้าเป็น international school อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
ได้แต่ว่าจะไม่ค่อยตรงเพราะว่าใน International School เนี่ยมันจะมีครูสอนภาษาไทยซึ่งทั้งสอนเป็นภาษาไทยเรียกว่าเป็นเลเวลปกติ
ครับ
แล้วก็สอน IGCSE แล้วก็สอน IB ทีนี้ IB เนี่ยมันเกิดขึ้นทีหลังอะค่ะ
ครับ
หาคนที่ชำนาญด้านนี้ได้รับการอบรมมาเนี่ยค่อนข้างจะน้อย
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ งั้นแต่เบื้องต้นแนะนำเดี๋ยวเราใส่ international school ไปให้ใน keyword ก่อนทีหนึ่งนะครับเพราะว่า
ครับ
ได้
จริงๆจากข้อมูลอย่างที่คุณณดาแจ้ง เพราะว่าถ้าจะเอาวิชาภาษาไทยที่เป็น
ครับ
IB โดยเฉพาะเนี่ยอาจจะไม่ถึง
ครับ
10 โรงเรียนนะ
ในไทย
ใช่ถูกต้องค่ะ
อาจจะไม่ถึง
หาได้ยากค่ะหาได้ยาก
นะครับงั้นเดี๋ยวใส่เป็น international school ไปให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวลองบันทึกนิดนึงครับ
เพราะบางโรงเรียนบางสถาบันก็เป็น international เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเรื่อง IB
ใช่ เพราะ
ค่ะใช่ค่ะ
ว่าหลักสูตรอินเตอร์เข้าใจว่าจะมีหลายประเทศหลักสูตรจากหลายประเทศอาจจะไม่เหมือนกันอย่างนี้ครับ
ครับ
อันนี้ผมว่าเต็มที่ช่วยได้ที่สุดช่วยคุณณดาได้มากที่สุดก็คือได้ครูภาษาไทย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เคยสอน
ในโรงเรียน
international
International
ครับ
อย่างท่านเนี้ยท่านแรกก็จะเห็นโรงเรียนปัจจุบันที่สอนอยู่และเห็นโรงเรียนในอดีตที่เคยสอน อาจจะต้องฝากคุณณดาลองดูว่าเอ๊ะแล้วโรงเรียนไหนที่เข้าข่ายได้บ้าง
ครับ
นะครับ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้าง niche จริงๆนะฮะอย่างท่านถัดมาก็เป็น
ครับ
Thai teacher เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นอย่างน้อยได้ครูสอนอินเตอร์และไม่ใช่ครูสอนโรงเรียนไทย และอาจจะต้องไปเลือกอีกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับแต่
ถ้าเราแล้วที่เราสามารถจะกรองเงินเดือนได้นะคะว่าเรามี budget ให้เนี่ยคือสู้ได้แค่ไม่เกิน50,000 บาทสมมตินะคะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวกรองเงินเดือน
ได้ได้
เพราะจริงๆมีคนสมัครมาเหมือนกันแต่ว่า
ให้คุณณดาเลย
ครับ
เรียกเงินเดือนค่อนข้างสูง
โอเคงั้นเงินเดือนปัจจุบันผมใส่เป็น maximum ให้ 50,000 ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูผลลัพธ์แต่อันนี้สำหรับท่านอื่นด้วยคือบางทีเราให้ได้ 50,000 เวลากรองเราอาจจะกดต่ำลงมาก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางคนรับอยู่ 50,000 พอดีอาจจะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เยอะขึ้น
เออครับครับ 50
อย่างนี้ครับก็จะเป็นครูภาษาไทยที่สอนโรงเรียนอินเตอร์นะทั้งหมดแหละ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
เงินเดือนที่ต้องการก็อยู่ในช่วงที่สามารถจ่ายได้ตามที่กำหนด
อืม
เงินเดือนที่รับอยู่ไม่เกิน 50K แน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
อืมค่ะ
ต้องเจรจาอีกทีหนึ่งแต่ว่าประมาณนี้ถ้า
ค่ะ
IB เป๊ะๆจะไม่เยอะนะครับ
ครับ
ค่ะขอดูขอดูความสามารถทางด้านการใช้ภาษาอังกฤษด้วยได้ไหมคะ
คุณณดาพอด้วย ตำแหน่ง
อาครับผม
ได้ครับได้ครับ
ทักษะด้านภาษาอังกฤษนะครับ
งั้นทักษะภาษาอังกฤษด้วย
งั้นเราจะมีทักษะด้านภาษา
ค่ะ
อันนี้จะกรองในลักษณะไหนครับคะแนนสอบหรือว่า เป็นคนที่จบหลักสูตรนานาชาติ หรือเอาแค่ระดับความชำนาญก็พอครับ
ขอดูระดับความชำนาญ
ระดับความชำนาญ
เป็นดีขึ้นไปไหมฮะ หรือว่าจะเป็นดีเยี่ยม ดีเยี่ยมก็ fluent
สอน IB เนี่ยมันจะสอนภาษาไทยเชิงวิเคราะห์นะคะแล้วเขาก็จะต้องแปลภาษาไทยซึ่งเขาออกข้อสอบเนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษให้หน่วยที่เป็นหน่วยออกข้อสอบของ
ครับ จาก ครับ
IB เนี่ยเขาเข้าใจเพราะฉะนั้น
อืม
ได้ครับ
ภาษาอังกฤษควรจะอยู่ในระดับซึ่งดีเยี่ยม
ดีเยี่ยมเลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวลองเลือกดีเยี่ยมก็ได้ฮะเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นะครับ
เอาดีด้วยก็ได้ค่ะไม่เป็นไรดีน่าจะเยอะกว่าขอดีแล้ว
ดีขึ้นไปก็ได้โอเคจริงๆดีขึ้นไปก็เท่ากับ
ก็จะกว้างขึ้น
Advanced นะครับ แต่จริงๆ แนะนำง่ายสุดสำหรับผมก็คิดว่าถ้าเคยสอนโรงเรียนนานาชาติมาก็
ครับ
ค่ะ
อาจจะพิจารณา
ภาษาอังกฤษก็น่าจะ work แล้วล่ะนะคะค่ะ
จะ work step หนึ่งแต่ด้วยความที่เป็นครูภาษาไทยก็อัน
ค่ะ
ครับ
นี้ก็เป็นตัวกรองที่ดีครับ คิดว่าประมาณนี้นะฮะวิธีการนะครับคุณนัดดา
ครับ
แต่เข้าใจว่าจริง
ค่ะ
ๆ อันนี้อาจจะ niche จริง ๆ ก็อาจจะต้องฝากไปลองโทรคุยลองสอบถามดูนะครับ
ใช่ใช่ อืม
ค่ะ
เรื่องหลักสูตร
เข้าใจค่ะ
จริงๆ ครูมีเยอะครับ แต่ว่าด้วยความที่อันเนี้ยฟิลเตอร์เรากรองค่อนข้างละเอียด
ครับ
เพราะว่า
อืม
อืม
อันเนี้ยจะตัดครูภาษาไทยที่ไม่มี
ครับ
keyword พวกนี้ออกไปหมดเลย
ใช่
ค่ะค่ะ
คือถ้าใส่เป็น Thai teacher แล้วปล่อย keyword ว่างๆโหจริง ๆ มี
ครับ
จะเยอะใช่ไหม
เยอะเลย
น่าจะมีเยอะ
คะค่ะโอเคค่ะแต่อันนี้ก็
เพราะจริงสาขา ครุศาสตร์
นี่ก็พอจะช่วยกรองได้ในเบื้องต้นค่ะ
ใช่ใช่ครับอันนี้คือโฟกัสจะเห็นเฉพาะกลุ่มคนที่กำลังมองหาเลยแต่จริงๆก็อาจจะขยายแล้วก็ใช้วิธีการโทรคุยเพิ่มเติมได้นะในฝั่ง
ค่ะ
ได้ครับ
อ่าค่ะค่ะ
ที่จบภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
แต่เบื้องต้นประมาณนี้คุณนัดดาดูจากวิธีการดูจากผลลัพธ์ประมาณนี้แล้ว
ค่ะ
ครับ
พอใจไหมครับ happy ไหมฮะ
ครับ
ก็ค่อนข้างพอใจนะคะช่วยเราคัดกรองได้ในระดับหนึ่งนะคะไม่ต้องไปควานหากว้างมากนะคะแล้วเราก็โฟกัสเข้าไปแล้วก็ติดต่อไปโดยตรงอย่างที่แนะนำมาก็น่าจะได้ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ